ฟังด่ดนครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนล,ล่าสุด นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องด่วนมีรายงานด่วนออกมาอีกแล้วกลางวันแสกๆครับปรากฏว่ามีการตรวจพบโดนเมนบินล้ำดินแดนไทยเนี่ยกว่า120ลำในพื้นที่จังหวัดสุรินทรบุรีรัมย์อุบลโคราชร้อยเอ็ดและก็ยังรวมไปถึงทหารขเขมรครับตอนนี้เริ่มได้จะรุกคืบเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีบเพลงของไทยเราที่ถามปฏิบัติการครับพยายามที่จะเข้ามาลือ้อลวดหนา และฝ่าดงตรงบริเวณที่เราเนี่ยจัดสรรพืน้นที่ใหม่ในการกั้นเขตแดนแต่ว่าก็โดนหนานไทยเรานั้นตอบโต้สวนกลับถึงขั้นล่าถอยออกไปในทันทีโดยเราจะมาเล่ากันแบบนี้ก่อนครับกับกองทัพโบ,บกที่มีรายงานล่าสุดออกมาในเรื่องของแถลงการตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามีรายละเอียดชัดเจนจริงๆแต่ว่าสรารการโดยรวมเนี่ยมันดูเดือดและก็ร้อนแรงมากกว่านั้นอีกคือในการแถลงของรัฐบ,บาลน,นั้นอาจจะเป็นทางการเกินไปแต่ผมเชื่อว่าในบริเวณตามแนวชายแดนเนี่ยบริเวณถาดดีมันของ ไทยเรามันคงจะยังคงมีการเฝ้าระวังและก็ตึงเครียดกันอยู่แบบนี้สถานการณ์โดยวรวมตอนนี้ครับก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเรานั้นได้ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์อุบลราชธานีโคราชและก็ร้อยเอด็ดจำนวนทั้งหมดเนี่ยเกาลำและในพื้นที่ตําแนวนชายแดนครับ5พื้นที่ด้วยกันจํานวน25-30าถึงบลำบินเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยเราและยังตรวจพบความเคลื่อนไหวของฐานกัมพูชาพยายามที่จะเข้ามาเกาะแนลวลุดนน้า มีเพลงบริเวณฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรารวมไปถึงพยายามที่จะฝ่ารุดหนามเข้ามาซึ่งฝ่ายทหารไทยเราครับก็ได้ดาเนินการปฏิบัติตามกฎการบัตะถ้าเกิดทหารเข้ามาปั๊บเนี่ยเราก็ต้องสวนแลยก็ไล่ไปจน ออกจากพื้นที่ดินแดนของไทยเราซึ่งก็เป็นหนานกพูชาเลยครับที่ต้องล่าถอยออกไปจากพื้นที่โดยทันทีและปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีการประทะแต่ว่าฝ่ายเราก็ยังคงตึงกําลังบริเวณพื้นที่ที่มีความเครียดสูงอยู่ในเขตอนิบไตยของไทยเราซึ่งก็ยังได้มีการเตรียมความพร้อมครับรวมไปถึงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยยึดมั่นตามข้อตกลงกฎของการประชุม GBC ที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของทุ่นระเบิดครับตอนนี้ ก็มีการจัดชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดหรือว่าชุด EOD เข้าตรวจสอบบริเวณพื้นที่เพื่อที่จะทำลายระเบิดทุ่นระเบิดของเขมรที่ยังตกค้างก็ได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับทั้งหมด269พื้นที่รอการตรวจสอบอีกประมาณ43พื้นที่แล้วก็อยู่ระหว่างดําเนินการเนี่ยรอทําลาย9พื้นที่ก็เน้นย้ําให้ชาวไทราทรุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าพบเห็นต้องรีบแจ้ง ทางหน่วยงานทันทีเพื่อดำการเข้าตรวจสอบต่อไปนี่คือสารการตามแนวชายแดนล่าสุดเลยครับที่มีการอัปเดตออกมาจากทางฟากฝั่งกองทัพบ,บกซึ่งตอนนี้เราจะไปหาข้อมูลจาก แนวหน้าเนี่ยก็ไม่มีใครพูดถึงมากเท่าไหร่เนื่องจากเขามีการพูดถึงออกมาแล้วว่าอึดอัดครับแนวหน้าอึดอัดตอนนี้เพราะโดนคอมเมนต์นั้นมันส่งหัวเราอยู่ทุกวันคือตอนนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าดังฝ,ฝง่งฝังคอมเมนต์เขาไม่ได้ยอมรับข้อตกลงอะไรเลยคือมีการละเมิอดอยู่บ่อยครั้งไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งพอหยุดยิงปับ๊บกลายเป็นโดที่มาก่อกวนเราโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนในฐานที่มั่นของไทยเราแต่ว่าแม่ทัพที่สองก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าเราก็มีการตอบโต้เหมือนกันนะกัมพูชามาแบบไหน เราก็ไปแบบนั้นมาแบบโดนเราก็ไปแบบโดนซึ่งโดนเนี่ยราอดจ,จะน้อยกว่าทางฝั่งของขเขมรแต่ก็มีการเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้แต่ในส่วนของยุทธวิธีในส่วนของการป้องก,กันแนวชายแดนเนี่ยเราก็ถือว่ายุดมัน่นที่หลักฐานที่มั่นของเราไว้ได้โดยเฉพาะการวางรุดหนามหีเปลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยว่า,ขาเขมรจะมาลุกล้าจะมาเดินเข้าเดินออกในดินแดนของไทยเราเนี่ยไม่ได้อีกแล้วเพราะเรามีการตึงกําลังมีการวางฐานปฏิบัติการไว้ตรงส่วนนั้นด้วยโดยเฉพาะล่าสุดครับที่ดังฝ้าขวางเขมรน,นั้นได้ คณะผู้ตรวจการชั่วคราวหรือว่า i o t เป็นผู้แทนคณะอาเซียนทั้ง7ประเทศนะครับลงบื้นที่บริเวณตรงข้ามจุดที่ทหารไทยเราวางยางรถยนต์และก็ลวดหนามหีเพลงที่จุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วและมีรายงานออกมาล่าสุดว่ามีชาวบ้านขมินครับที่ถูกทหารกบูชาเกณฑ์มานะ,สะแสดงละครบีบน้ําตาร้องให้วิงวอนขอให้ไทยเราเนี่ยเปิดจุดผ่านแดนบ้านหนองจางซึ่งก็มีการอ้างว่าชาวบ้านในขมินนั้นเดือดร้อนอย่างหนักเพราะทหารไทยปิดกั้นทางข้าม ้านและก็พยายามลุกล้ำดินแดนกัมพูชาระหว่างคณะผู้ตรวจการชั่วคราวเข้ามาสังเกตการในพื้นที่คือร้องไห้กันแบบระนาวเลยนะครับร้องไห้บอกว่าเฮ้ยฉันข้ามไปแดนไทยไม่ได้แต่ว่าจะข้ามมาได้ไงครับมันเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งผมเห็นอยู่นะหลักหมุดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นชัดเจนแล้วเขมรจะมาบอกว่าเป็นพื้นที่ของเขาได้ยังไงโดยคณะทูตจากอาเซียนเนี่ยก็มีทั้งบรูไนอินโดลาวเมียนมามาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามซึ่งก็เป็นรายงานจากสื่อกัมพูชาเอง แต่ว่าในฝั่งเขาเนี่ยจะรายงานแบบบ้าจังหวัดบันเตียมเมินเจยบอกว่าชาวบ้านของเขานั้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดหลังจากหานไทยของเราลุกล้ําเข้ามาตั้งลวดหนามยึดที่ดินและก็บ้านเดือนของพวกเขาในพื้นที่กัมพูชาและก็บอกว่าชาวบ้านกัมพูชารายนี้อาศาัยอยู่ในที่นี่เนี่ยเกือบ40ปีแล้วและไม่มีที่อื่นอยู่เลยและสื่อของขามนก็ยังบอกว่า การที่ไทยเราทำแบบนี้ครับมันสร้างความตึงเครียดในชุมชนและก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนหนุนกองทัพเต็มที่นะกับการที่เราจะปักหลักดินแดนเขตดินแดนของไทยเราเอาไว้แบบนี้เพราะ ตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อ5 0,000เนี่ยเราไม่ได้ยอมรับแผนที่ของเขเมรเลยครับที่มี 1: ต่อ2องแสนถ้าเกิด 1. ต่อห0 0ห0เนี่ยพื้นที่เขตด,ดินแดนเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ซึ่งเราปล่อยมานานมากนะครับสิบยี่สปีก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นอกเห็นใจขมรน,นะเหมือนทางรัฐบาลไทยเราหลายยุคหลายสมัยเนี่ยก็มีการปล่อยผ่านออกมาแต่ว่าพอปล่อยเข้าเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นกองทัพหุนเซนครับไม่ยอมพยายามลุกล้ำพยายามลุกคืบแต่สุดท้ายเราไม่ยอมเหมือนกันเราก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการและใช้ไม้้แข็งงกันงันนบบาะคร ใช้ไม่อ่อนกันเยอะแล้วเนี่ยเรามาใช้ไม่แข็งกลายเป็นว่าโอ้โหต้องนึงกับสร้างขขาวบิดเบือนออกมาเลยอย่างที่ผมบอกเลยคือหมุดมันมีหมุดกรุงสยามของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเลยแล้วเราไม่ได้มีการลุกล้ําแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นฝั่งองอมเมนที่ลุกล้ําเข้ามาแล้วก็มาบอกว่าที่นี่เนี่ยฉันอยู่มานานฉันอยู่มาตั้งแต่รุ่นไหนก็ไม่รู้หลักฐานมันโดนโทษทูดเองเขาก็เห็นนะ คือขมิมีการพาทูดลงไปดูด้วยบ้านเนี่ยหมุดมันอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นตรงดินแดนของไทยเราจริงๆนะครับเราไม่ได้ไปถึงหมุดด้วยซ้ําก็น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องแหละที่ทำให้ทูดนันตาสว่างว่าขมิเฮ้ยคุณปลอมหรือเปล่าเนี่ยคุณมีการเกณฑ์คนมาแล้วคุณมีการบอกว่านี่เป็นดินแดนของคุณนัที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอีกเรื่องหนึ่งครับคือเราต้องไม่ปล่อยผ่านเกี่ยวกับเรื่องของขมิที่ลุกล้ําเข้ามาแดนไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพทางทหารหรือว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยเราต้อง ห้ามให้เข้ามาเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกิดเข้ามาแล้วตั้งโรครากตั้งดินฐานประมาณ40-50ปีแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปขึ้นวิธีสารลกนะสารเขาก็อาจจะมีการตัดสินออกมาได้เหมือนกันว่าเฮ้ยทาไมเราไม่ประท้วงตั้งแต่1 0 20, 20ปีแรกมาประท้วง4ีปีแรกเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วแสดงว่าคุณยอมรับไกลๆว่าไม่ใช่พื้นที่ของคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกับขเขาเพ่อพิหารเลยนะครับที่เราไม่มีการประท้วงเลยตลอด 30- 40ปีที่ผ่านมาเนี่ย พอเราไปประทวงปับ๊บศาลเขาไม่เชื่อในเวทีโลกเขาไม่เชื่อนะครับเราก็ต้องไม่ปล่อยผ่านรอบนี้เอาให้เด็ดขาดไปเลย เชื่อว่าทั้งทูตและก็เวทีโลกนั้นเขาจะเห็นหมุดที่ปักหลักอยู่ตรงนั้นเอามาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพบ,บกออกมาเปิดเผยอีกแล้วนะครับที่จับชาวคขมรนลักลอบเข้าประเทศไทยหลังจากที่มีการสู้รบกันเนี่ยรวมแล้ว150รายการที่เขาลักลอบเข้ามาแบบนี้ครับเหตุผลเพราะว่าไร้งานและก็ขาดแคลนรายได้ในประเทศโดยก็มีรายงานล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันครับในเรื่องของชาวคขมรนที่ลักลอบเข้ามาเมืองไทยของเราอย่างผิดกฎหมายแบบต เืหลังจากมีการหยุดสู้รบตามแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ตลอดแนวชายแดนของไทยเราก็ยังคงมาตรการเข้มรักษาความมั่นคงในพื้นที่แต่ก็ยังพบและจับกลุ่มผู้หลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายสัญชาติกับบูชาได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ได้มีหมดไม่ได้มีหยอ่อนโดยเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่1ครับตรงบริเวณด่านสากแก้วตรงปอยเพลดเนี่ยซึ่งตั้งแต่เกิดการสู้รบจนถึงปัจจุบันครับก,ก็สามารถจับกลุ่มชาวเขมรได้ทั้งหมดเนี่ยสาครั้งรวมๆแล้ว158คนก็มีทั้งอำเภอรัญญ,ญประเทศ ครับ23ครั้ง ผู้ต้องหาเนี่ย1น2อคนอำเภอตาพระยาครับ7ครั้งผู้ต้องหา26คนอำเภอวัฒนานาครเนี่ยหนึ่งครั้งผู้ต้องหา5คนอำเภอโคกสูง1ครั้งครับผู้ต้องหาหและก็อำเภอคลองหา3ครั้งผู้ต้องหา9คนที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะกิจอารัญญประเทศนั้นก็ร่วมกับกองร้อยอาหารพลานจับกลุ่มชาวขาเขมรอีก10คนในพื้นที่บ้านผ่านศึกตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสาะแก้วเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับและก่อนหน้านั้นไม่ถึง24ชั่วโมงนะก็เพิกจับได้อีก46คนที่อำเภอป่ง รอนจังหวัดจันทบุรีเนี่แหละครับมันก็เป็นสิ่งนี่การันตีนะเพราะว่าเรามีการสอบสวนทั้งหมดผู้ต้องหาทั้งหมดเลย พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับว่าหลังจากเดินทางกลับขมรนแล้วไม่มีงานทำจึงได้หาทางกลับเข้ามาทํางานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งผ่านจ้องทางผิดกฎหมายอันนี้ผมว่ามันสะท้อนเสียงจากเจ้าขมรเยอะนะว่าการกลับไปแล้วเนี่ยไม่มีงานทําไม่มีข้าวกินอดอยากต้องดันโดนฝ่าเสี่ยงชีวิตกับทั้งระเบิดกับทั้งการถูกจับเพื่อเข้ามาหางานในประเทศไทยของเราแต่ทางกองทัพทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็มีการลาดตระเวนและก็ป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ าลืมว่ามันไม่ใช่แค่ชาวบ้านเท่านั้นนะแต่ก็ยังมีสายลับต่างๆนานา,นาที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาในประเทศไทยของเราอีกก็ได้ก็ถือว่าต้องช่วยกันนะครับทั้งประชาชนไทยเราพี่น้องไทยเราและก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารทุกนายด้วยที่อยู่ในพื้นทีแนวชายแดน รวมถึงแนวหน้าแนวหลังแนวซับพอตต่างๆนานาซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่เราติดตามเฝ้าระวังกันมาอย่างต่อนเนื่องตั้งแต่วันแรกของการประทะจนถึงวันนี้สุดท้ายครับอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องชาวไทยของเราที่อยู่บริเวณตามแนวชายแดนและก็พี่น้องทหารไทยทุกนายที่ร่วมปักหลักเฝ้าอธิป,ปไตยของไทยเราในบริเวณพื้นที่การประทะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบ นี้อย่าล <free> <c oughs> like ืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเย่อมันได้เมียนกันนิดเคลียนเตียนมันได้เมียนกันนิดจองบ้านตึกใดหรือเปล่าบ่อโอนสมบัยตามือมิลลิเมตรไ้เพียงก็เลี้ยงหรือยัยเด็กเนี่ยฮะเพียงก็มันลอยบัดบองตึกใดแบบละมือมิลลิเมตรเด็กเนี่ยตัวบองบองโมนิเกอร์จูเลย บ้านเราตันตรึมนอาเต้านมนอกลรบอกโอนเต้ารื้อไปชอบเฮ้ยยิงทายนอกเต้านเดียกวนเ้าตุกอัปลานี่เหยียบมันปอยิงตัวเอโมยู่ไปต่อโมงอ่ะชอบตื้ก็คืออเลก็คืหลังจากนี้จ็คุยกันกับหัวหน้าทางนู้นก็ตามพนัดกันคือเก้าโมงเช้าพคาคุยกันก็อย่างที่บอกอะทางเขาอะต้มไม่อยากมุดลานไปเราแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นที่เขาก็ไม่อยากลุดลานแม่แต่ ยืนเดียวนะ่เับเก็ไม่ไนี่คือต่างคนต่างก็เนี่ที่ของตัวเองครับไม่ไ mm ม่้กันเดต่างต่างที่เรารู้ครับตามโคตรลงขึ้นบูซูประมาณนี้ออเจะไปด้หสัดมาไทยมามาไ้อง่ใบเนี่ย c o n n จะม้ชูเครดิต้าโมนะรับ